อันนี้นะคะเป็นวิธีการทำนะคะในหลังกล่องเขามีบอกอยู่ เป็นแบบนี้เลย นี่
เราจะใส่น้ำร้อนไปก่อนเนาะแล้วในซองเนี้ย ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เทโจ๊กเข้าไป โอ้ ปุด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 เลย ต้องคนนิดนึง แล้วเราก็คนนะคะ คนไม่ให้มันติดก้นหม้อ
เราไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะใส่ไข่ลงไปแล้ว
ตุ้ย โอ้โห
นี่ดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้เตรียมถ้วยเอาไว้แล้ว2ถ้วยเป็นถ้วยตาไก่สีฟ้าเนาะ
เอาไว้ทำอะไรคะถ้วย
ใส่โจ๊ก
อ๋อจะกินโจ๊กแล้วนะ
โจ๊กที่ยาวนานยาวนานเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ได้โจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากำลังจะตักใส่ถ้วย
โอ้โห ควันขโมงเลยจ้า
อันนี้จานไข่
แป๊บ
โอ้โหว่าแหละ
อืม
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ได้เยอะค่ะ
เขา
มากกว่าสองถ้วยอีกนะเนี่ย
บอก ได้2 ถ้วยหนูว่าได้มากกว่า 2ถ้วยอ่ะ
ใช่ ตอนแรกเด็กกลัวว่าจะไม่อิ่มนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้เด็กเริ่มบอกว่ามันเยอะแล้วค่ะ
เยอะมาก
<laughs> ลองดูเนาะลองชิมดู
แต่ถ้าให้พ่อกินพ่อต้องกิน2ถุงเพราะพ่อกินเยอะมาก เป็นแล้ว
มันยังร้อนอยู่เนาะต้องรอให้เย็นก่อน
ใช่ใช่
โอ้ ร้อนมาก น่ากินไหมคะ
น่ากินอยู่
โอ้น่ากินอยู่เหรอ
อันนี้แล้วก็คนๆให้หายร้อนนะคะ เดี๋ยวพอหายร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงตอนนี้ขอพักไว้ให้ร้อนเอ้ยให้หายร้อนก่อนดีกว่า
ต้องคนเรื่อยๆให้หายร้อน
จะพักไว้ให้ร้อนอีก โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนหายร้อนกันเลยดีกว่า คือ ถ้าบ้านใหม่นะคะ
กินแล้วเป็นไง
อยากกินโจ๊กนะซื้อ ตามิตรบริโภคอันนี้นะคือได้เยอะมากซองเดียวกินได้ทั้งบ้าน
อ๋อเขาบอกได้สองถ้วยอ๋อถ้าเรากินไม่หมดเนาะสองถ้วยแบ่งกันแล้วกินให้หมด
คือ เนี่ยหนูตักมา น้อยมากเลยนะ
อ๋อ
กินไม่หมด
<laughs> อิ่มก่อนใช่ไหมคะ
เนี่ยพักไว้ตั้งนานยัง ร้อนอยู่เลย
อ๋อ
ดู
ฮะ
เหงื่อไหลแตก
โอ้โหอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหมอืมใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
อร่อยใช้ได้เลย
อ่าใช้ได้เลย
ใส่ไข่
ปึ๊บแล้วปุ๊กปิ๊กกินอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหมือนกันกินหมดไหมคะ
หมดแล้ว
โอ้อิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
<laughs> อิ่มมากยังมีเหลือด้วยนะ นี่
นี่ขนาดเรือนะเนี่ย
ยังมีเหลือด้วยโอ้โห
เป็นลมแป๊บ
ส่วนคุณปาแปงนั้น ยังกินไม่หมดเลยนะคะ พยายามอยู่ฮุดฮุด <laughs> โอเค
ร้อนมากเลยไม่ไหวแล้วไฟจะระเบิด
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าจุกสุดๆไปเลย
โอ้โห อืม กินหมดไหมคะ
หมดค่ะ
โอ้โห
แต่เกือบจะไม่หมดแล้ว
อ่า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย